สวัสดีครับ วันนี้ ซี ทู เอ็ม นะครับ จะพามาดูการตั้งค่าของเครื่องยิงบาร์โค้ดนะครับ เครื่องสแกนบาร์โค้ดอ่ะ ในกล่องนะครับก็จะมีคู่มือแบบนี้นะครับ การตั้งค่ามีอยู่ สอง แบบนะครับที่ใช้กันบ่อยๆนะครับ ก็คือเรื่องของ การตั้งค่าให้กลับ ให้ซอฟต์แวร์ของไอ้เครื่องยิงบาร์โค้ดเนี่ย ไปจุดตั้งต้น นะครับไปจุดตั้งต้นหมายถึงไป เริ่มตอนที่ มาจากโรงงานเลยนะครับ เรียกว่ามันเรียกว่า default นะครับ ตั้งค่า default ก็คือเมื่อ เมื่อเราไปสแกน ใช้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเนี่ย บางครั้งเราอาจจะไปสแกนโดนบาร์โค้ดแปลกๆนะทำให้ เราไปสแกนบาร์โค้ดปกติแล้ว ไม่ขึ้นไม่แสดงหรือมีการผิดเพี้ยน สแกนแล้วก็เด้งไปเด้งมานะครับ เราก็จะมา มาตั้งค่าให้กลับไปสู่จุด default จุดเริ่มต้น นะครับ แล้วก็อันที่สองอันนั้นอันแรกละอันที่สองก็คือ ตัว default เนี่ยมันจะมี auto ใช่ไหมครับ เรายังไม่กดเลย มันจะแสดงแบบนี้ขึ้นมาแล้ว เราอยากให้ ไม่ให้ไม่ให้มันแสดง อ่ะมันก็จะมี ไม่ให้มัน auto censor อ่าเราก็ปิดเอาไว้ได้นะครับ เปิดปิด auto censor นะครับ เรามาดูอันแรกก่อน จุดเริ่มต้นนะครับอ่าเราจะเห็น อันด้านล่างก่อน end end นะครับ แล้วก็จะมีอันข้างบน start แล้วก็มี อ่านี่ default setting ให้ทำตาม step นี้เลยนะครับ ก็คือยิงยิง end ก่อน ยิง end แล้วก็มายิง start ต่อ แล้วก็มายิง default อ่า นะครับ มันก็จะหมายความว่า เมื่อเราไปยิงอะไรแปลกๆมาให้มันจบก่อน จบแล้ว แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่แล้วก็มา default ค่า default นะครับ จบ แต่ว่าเมื่อค่า default มัน auto censor ใช่ไหม มันก็จะมีตัวนี้ นี่ auto censor นะครับ เราก็มายิง off กับ on off ก็คือ คือปิด อ่ะ เราไปยิงตัวอื่นแล้ว เอาใหม่ อ่า auto censor ใช่ไหมครับ แล้วก็ปิด auto censor อ่า ปิดแล้ว อ่า มันไม่ขึ้นแล้ว เห็นไหมฮะ ไม่ขึ้นแล้ว แล้วก็เวลาใช้ก็กดเอา กดเอา นะครับ ตัวนี้ โหมดนี้ แต่ถ้าอยากจะให้มันขึ้น ก็กดตัวนี้ อ่า อ่า มันก็จะขึ้นมา อืมประมาณนี้ครับผม โอเคครับมีอยู่สองแบบนะครับ